ดีจ้า วันนี้เมนูของหวาน อาหารว่าง ได้ละสิปาดออกได้บัดมือเดียว ใช้มีดปาดเอา บ่ให้เห็นมีด เอา อัน ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังบุละต้นอันนี้ ภาษาเดนมาร์กเขาเอิ้นว่า ราบา ราบา เฮ็ดเป็นอาหารว่างให้สามี เป็นของหวานเดนมาร์ก เป็นน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวให้มันละลายกันแล้วค่อยมาต้ม วันนี้เราทำสองถุงเลย จังใด บ่ ฝาหม้อไว้ใส่วะ หาฝาหม้อกัน นี่เราก็จะจัดการต้มเลยนะ ใช้น้ำนิดหน่อย เพราะว่าเขามีน้ำของเขาอยู่แล้ว มาทำเป็นแยมก็ได้ แต่เขาจะเอามาทำเป็นของว่าง โอเคค่ะ เดี๋ยวต้ม 1 ชั่วโมง มาดูกันอีกรอบว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ นี่เราก็ต้มมา 1 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ ของว่าง อุ้ย ทำไมมันควนอย่างนี้ อาหารว่างของเราใส่สตรอเบอรี่ไปด้วย เพิ่มรสชาติสตรอเบอรี่ของเราเอง จากหน้าร้อนปีที่แล้ว เสร็จแล้วจ้า ของหวานยั่วๆ ยังไม่รู้รสชาติหวานหรือเปล่า จะเปรี้ยวส่วนมาก โอเค มาดูค่ะ ไอ้ต้นบาป้าที่เราต้มเมื่อวานนี้ อันนี้มันเย็นแล้ว เย็นแล้วก็ใช้เครื่องปั่นเลย ปั่นเสร็จแล้วเราก็มาใส่ไว้ในหม้อนี่ แช่ตู้ไว้กินได้เป็นอาทิตย์ อันนี้เป็นของหวาน ต้มผสมกับสตรอเบอรี่ <coughs> โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวปั่นเลย กดอยู่ใส่ละ น้ำของเขาเองน้ำเยอะมากใส่น้ำไปนิดเดียวเอง ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงแล้วก็มาลีลา เพิ่มความหอม อุ้ยตายแล้วเอ้ย มันเงื่องขึ้นแห้งโพดแล้วมันเด่น เลอะเลอะหมดเลย เลอะหมดเลย โอเค ได้ที่แล้วแหละ ได้ที่แล้ว เอ้าบอกนึกมันไม่ได้ตัด วิดีโอ ตกใจหมดมือใหม่ค่ะมือใหม่ ทั้งจับทั้งทำ ยังไม่มีทุนซื้อขากล้อง ใช้มือไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเทตรงนี้เลย เทจนได้ระบาด เนี่ยจับย่อก่อน เทใส่หม้อนี่เก็บไว้ในตู้เย็นเลย เหลืออีก เหลือค่อยก็จะกิน อันนี้ เสร็จแล้วจ้า ของหวาน เอ้า ไม่ได้ปิดเหรอ ทำไมยังเปิดอยู่ล่ะ ปะปักโอยเราก็ทำเสร็จแล้ว นี่ เวลากินแล้วก็กินแบบนี้ค่ะ ใส่นม นมอ้วน ผลิตมาจาก ธรรมชาตินมนี้ไม่ใช่นมวัว ว่าเราแพ้นมวัวกินไม่ได้ เราก็กินนมตัวนี้แทน สกัดมาจากธรรมชาติ จะหวานเปรี้ยว ความอร่อยของเขา โอเคค่ะ